<coughs> โอเคขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว ZRP channel กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมาทำการอัปเดตอีเวนต์เกมเศรษฐีนะครับผมโอเค มาดูกันก่อนเลยว่า อีเวนต์ในครั้งนี้จะเป็นอีเวนต์อะไรนะครับผมโอเค ก็เป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางนะครับผมที่มีชื่อว่า ปืนหมัดราชาที่ถูกเนรเทศโอ้โหแม่งชื่อโคตรจะแบบ โคตรจะอัปมงคลเลย <laughs> ถูกเนรเทศคืออะไรครับไม่เข้าใจ แล้วมีแบบว่าแบบ Black Edition ด้วยนะ เราก็รู้ๆอยู่นะว่ามันก็ต้องเติมเงิน <laughs> โอเค มาดูส่วนของ การตามหาจริงๆด้วยเติมเงินจริงๆด้วย <laughs> โอเค เราต้องหา อะไรก่อนเนี่ย ตั๋วไปเกาะร้าง A นะครับผมจำนวน2ใบนะครับผมแล้วก็เกาะร้าง A จำนวน3ใบ นะครับผมเพื่อแลกเป็นตั๋วที่นั่ง VIP โอ้โหชื่อสุดยอดมากนะ โอเคและเราต้องใช้ตั๋ว VIP 4ใบนะครับผมและก็หมัดราชาที่ถูกเนรเทศ S จำนวน3ใบนะครับผมเพื่อแลกเป็น หมัด ราชาที่ถูกเนรเทศจำนวน1อันนะครับผมแต่ถ้าใครอยากได้แปลว่าแบบ Black Edition นะครับผมก็ เราจำเป็นต้องปิดอีเวนต์ก่อน และเราจำเป็นที่ต้องมี อะไรนะยามเย็น S หรอทำไมชื่อแปลกจังเลยวะยามเย็น เรามาดูดิ มันต้องเติมเท่าไหร่วะไอยามเย็นอ่ะ 2.99 ดอลลาร์นะครับผมย้ำนะว่า 2.99 นะครับผม ก็ประมาณ30กว่าบาทอะ ไม่ใช่สิ ประมาณเท่าไหร่วะ ช่างเหอะ <laughs> ช่างเหอะจำไม่ได้นะโอเคแล้วมีอะไรต่อ เราสามารถเอาตั๋ว VIP 3ใบแล้วก็ หมัด สุดแกร่ง S จำนวน3อันเพื่อแลกเป็นเจ้าหมัดเพชรนะครับผม แล้วถ้าเรามีไอตั๋วที่นั่ง VIP นะครับผมแล้วก็ หมัดนำโชค S นะครับผมก็แลกเป็น หมัดสุดฮิตได้โอเค ก็มีพวกจี้เครื่องรางในอีเวนต์แล้วก็หมัดเพชรนะครับผม ถ้ามันลงมาจากบัตรเพชรนะครับผมก็มีพวกหมัดนำโชคนะครับผมก็ขอไม่พูดแล้วกันเพราะว่ามันเป็นจี้เครื่องรางที่โคตรเกลือนะผมไม่จำเป็นต้องมีเจ้าพวกนี้อยู่แล้วนะ โอเคถ้าเรามีไอตั๋ว ไปเกาะร้างเนี่ย3ใบแล้วก็แลกเป็น ตั๋วสมจี้เครื่องรางได้แล้วก็มันจะมีโดรนพิทักษ์วิกตอรี่รองเท้าทาสีหมวกป้องกันนะครับผม กับดัก spy ไอสูตรเจ้าของที่ดิน ว่าและข้างล่างมันเริ่มเกลือแล้วนะ รถตำรวจตรวจจับนะครับผมโดนก่อสร้างเวอร์ชั่น2แล้วก็แบนวันฮาร่าโอ้โหแม่งมาได้ ทุกอีเวนต์เลยนะแบนวันฮาร่าเนี่ย <laughs> หาได้ทุกอีเวนต์จริงๆนะโอเคอันนี้อะไรเนี่ยครับ แพ้ก็ไม่เป็นไรโอ้โหชื่อ คือว่าเป็นชื่อที่สุดจะปลอบใจนะ รู้สึกว่าเราจะ ได้รับ วัตถุดิบไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็ตามสุดยอดครับผม <laughs> ดีจังก็มีเห็ดพิษสีฟ้านะครับผมเห็ดพิษสีฟ้า3อันแลกเป็นออฟแสงพิเศษได้แล้วก็เห็ดพิษกลายพันธุ์นะครับผม2อันพูดผิด2อันนะแลกเป็นตัวสุดฮิตได้ก็จะมีเจ็ตแพ็กสร้างโล่นะครับผมแล้วก็แบนมุมแล้วก็อะไรนะ แกนแม่เหล็กกัดขังหมวกกำแพงเหล็กนะครับผมหมวกป้องกันนั่นเองนะ แบนวันฮาร่า รถถังจอกอโอ้โห แบน เรือบินโอ้โห หยุดรถแท็กซี่โอ้โหที่เครื่องรางขนาดนี้นะตั้งแต่ไอแบนวันฮาร่าลงมาเนี่ยมันยังจะมีมาให้อีกเหรอครับโอ้โห มันเก่าแล้วนะแต่มันก็ยังแถมมาให้อีกครับผม ดูความใจร้ายของ GM เกมนี้นะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น โอเคเรามาดูในส่วนของ ความสามารถกันก่อน ความสามารถ โอเค แล้วเป็นอันดับมาใหม่นะ โอเคเรามาดูเจ้าส่วนของปืนหมัด ราชาที่ถูกเนรเทศกันก่อนเลยชื่อแม่งอ่านยากมากๆนะ ความสามารถมันเนี่ยก็คือเมื่ออัปเกรดสูงสุดแล้วนะครับผมไม่ทอยลูกเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามมีโอกาสถึง 60% ผลักไปยังพื้นที่ของฉันแบบสุ่ม ไม่แสดงผลจะบวก 10% โอ้โหความสามารถนี้เอามาทำเพื่อ ก็เหมือนหมัดปกตินี่โอ้โห ไม่อยากได้เลย เลื่อนลงมาแล้วความสามารถที่2ก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้าม เคลื่อนย้ายทันที2ครั้งนะครับผมก็เหมือนพวกนาเดียนะ2ครั้งขึ้นไป ใน1 turn โอ้โห2ครั้งขึ้นไปใน1 turn กดแม่งเยอะชิบหายเลยต้อง2ครั้งขึ้นไปภายใน1 turn นะครับผม โอกาส 70% ย้ายไปเกาะร้าง2ครั้งมีจำกัดครั้งด้วยนะเฮ้ยผมว่ามันก็ ดีอยู่นะแต่มันไม่ได้ดีแบบว่าขนาดนั้นน่ะ มันก็ คือว่ามันก็เป็นจี้เครื่องรางที่ดีแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าดีหวือหวาเท่ากับหมวกป้องกันแบบเนี้ยไม่ก็แบนมุมแบบเนี้ยมันไม่ได้ มันดีสู้ของแบบนั้นไม่ได้นะครับผมและมาดูเวอร์ชัน Black หรือเวอร์ชันสายเติม <laughs> นะขอเรียกเป็นเวอร์ชันสายเติมแล้วกันนะ โอเคก็เมื่ออัปเกรดสูงสุดนะครับผมเมื่อทอยลูกเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส 65% เพิ่มมา 5% นะครับผมผลักไปยังพื้นที่แบบสุ่มเหมือนเดิมนะครับผม เมื่อไม่แสดงผลเติบโต 10% เหมือนเดิมนะจ๊ะ <laughs> เพิ่มมาแค่ 5% และ skill ต่อมา เมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันทีมีโอกาส 80% นะไปที่เกาะร้างสองครั้ง โอเค เพิ่มมา 10% ก็ถือว่าถ้าเติมก็ถือว่าก็คุ้มอยู่ นะครับผม คุ้ม ก็คุ้มอยู่แต่ผมสายฟรีไงไม่ใช่สายเติมนะโอเค โอ้โหผมก็ มารีวิวทั้งทีขอสุ่มให้ดูเลยแล้วกันนะ โอเค ถ้าใครอยากรู้ว่าเว้นนี้ปิดง่ายหรือปิดยากก็ดูผมสุ่มแล้วกันนะ598เพชรดูซิว่ามันจะปิดได้สักกี่อัน สุ่มของฟรีไปก่อนโอ้โหได้มาแล้วครับอันนึง ได้จากคะแนน lucky ครับ ตั๋วแบบนี้ไม่เอาเอาตั๋ว S ไม่ใช่ตั๋ว A เอ้ยไม่ใช่เอาตั๋วไปเกาะร้างไม่ใช่ตั๋วเครื่องบิน โอ้โหเอามาเพื่ออะไร โอ้โหได้เกาะร้างอีกแล้วครับรู้สึกว่าอีเวนต์นี้จะปิดง่ายมั้ง ต้องบอกว่ามั้ง นะ เออ โอ้โหไม่มาเลยครับผม ผมนึกว่ามันจะปิดง่ายซะหน่อยนะ ไม่มีอะไรออกเลยครับ โอ้โหใจร้ายเกินไปแล้วครับผม จะมาล่อผมที่ คะแนนลัคกี้เนี่ยนะและมาสุ่มเพชรไม่ได้อะไรเลยโอ้โห อะไรครับคุณ โอ้โห เดี๋ยว โอ้ได้S ครับผมได้ S ถือว่าดี นะครับผมแต่ถ้าขาดวัตถุดิบอันอื่นนี่ถือว่าปิดไม่ได้อยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ นะ เอ้ยไม่ออกมา คืออะไรครับ ออกมาแล้วอันหนึ่ง ออกมาตั้งอันหนึ่ง ปวดหัว โอ้ ใจร้ายเกินไปแล้วแพ็คสุดท้ายแล้วครับโอ้โหไม่ได้อะไรเลยโอ้โหอะไรวะ คุณพระเดี๋ยวสุ่มจากคะแนนลัคกี้แล้วกันครับผม <laughs> โอเค ไปไม่ได้ครับผม4กล่องสุดท้าย4กล่องสุดท้ายของคลิปนี้มั้งไม่รู้ดิ คือว่าผมเอาเพชรมาทิ้งเฉยๆเนี่ยเหรอ แล้วไม่ได้อะไรกลับคืนไปเลยใช่ไหม นอกจากไอ้ วัตถุดิบโง่ๆพวกนั้น ได้หน่อยเถอะ โอ้โห เจ๊งไม่เป็นท่าครับ มีกล่องอีกไหมมีครับผม มีสุ่มให้หมดเลย สุ่มให้หมดเลย โอ้โห ไม่มี โอ้แพ็คห้าแพ็คห้า ขอร้องขอให้ได้เถอะ สาธุ ได้แต่อะไรเนี่ย ได้แต่เกลือ เรามาดูในส่วนของ ที่เราทำได้แล้วกันนะ ก็มีอยู่เท่านี้นะ <laughs> แลกอะไรไม่ได้เลยสักอย่างนะ โอเค ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม เจอกันใหม่อีเวนต์หน้านะ ก็เอาเพชรมาทิ้งเล่นๆแค่นั้นแหละนะ <laughs> โอเค แล้วเจอกันครับผม บาย